เขารู้สึกเช่นไรบ้างกับความรัก ความจริงใจที่คุณมีให้กับเขา เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะไพ่จะบอกคุณว่ายังไงบ้างนะคะ เขารู้สึกเช่นไรบ้างนะ ได้ไพ่สองดาบค่ะ ได้ไพ่ The Saint ได้ไพ่อัศวินไม้ค่ะ ได้ไพ่ Justice ค่ะ ได้ไพ่ The Fool แล้วก็ได้ไพ่ The Chariot นะคะ ในความรักความหวังดี ความมั่นคง ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ความใส่ใจ ที่คุณมีให้กับเขา เขารับรู้ได้หมดเลย นะคะ คุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณทุ่มเท คุณยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรัก นะคะ ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็ถือซะว่า คือในใจคุณนะคุณคิดว่าไม่เป็นไรเหนื่อยเพราะคนที่เรารักเหนื่อยแค่ไหนเราก็ยอม เพราะมันเป็นความสุข มันเป็นความเหนื่อยที่คุณมีความสุข มีความสุขที่จะทำทุกอย่างให้กับเขา นะคะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขารับรู้ได้นะคะ ถึงความรักความมั่นคง ความซื่อสัตย์ที่คุณมีให้กับเขานะคะ คุณเป็นคนที่รักเขาใส่ใจดูแลเขาในทุกๆรายละเอียดในชีวิตของเขา คุณเป็นคนที่อ่านใจเขาได้ คุณเป็นคนที่รู้เท่าทันอารมณ์ความคิดของเขา นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนเดียวที่ รองรับอารมณ์เขาได้นะถึงแม้ในบางครั้งนะคะ เขาอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยดีกับเรา บางครั้งเขาอาจจะใส่อารมณ์กับเรา นะคะ บางครั้งเขาอาจจะใจร้อนกับเรา หรือบางครั้งเขาทำอะไรแล้วไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของเรา นะคะ คุณก็ยังรับเรียกว่าคุณก็ยังให้อภัยเขาได้ในจุดนี้ คุณไม่เคยถือโทษโกรธเขาเลย ไม่ว่าเขาจะทำยังไงกับเราก็ตาม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขารับรู้ได้มาตลอดเวลา นะคะ แล้วเขาก็คิดมาตลอดเวลาด้วยเช่นกันว่า เขาอยากที่จะปรับปรุงตัวเอง อยากที่จะทำตัวเองให้เย็นลง นะคะ อยากที่จะทำตัวเองเป็นคนใหม่เพื่อคุณ นะคะ เพื่อตอบแทนความรักความหวังดีที่คุณมีให้กับเขานะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ และเขาก็จะพยายามทำตัวเองเป็นคนใหม่ เพื่อเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณให้ได้ เป็นการตอบแทนความรักที่คุณมีให้กับเขาด้วยค่ะ